สวัสดีครับพบกับช่อง เอ อีกแล้วนะครับนะวันนี้สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำตัวไซส์เรียว นะครับนะไซส์เรียวข้างรถนะนะครับนะ ก็มาถึงงานสีแล้วครับนะ งานสีก็ผมใช้เป็นสีโจตัน นะครับ ใช้เป็นสีโจตันนะฮะโจตากาดนะครับ นะตัวนี้นะครับนะดูเหมือนว่ามันจะติดดีนะครับ แล้วผมมีเทคนิคนะครับเทคนิคหนึ่งที่ทำให้สีออกมาคล้ายๆสีระเบิด นะครับนะครับ ก็คือเป็นเม็ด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 นะครับนะผมว่ามันดูสวยดี <laughs> ดูดูดีนะครับนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ผสมสีกับตัวเร่งก่อนนะครับนะไม่ต้องกลัวมันแห้งนะครับ มันแห้งช้านะ เริ่มเลยครับ นี่นะแล้วก็คน จากนั้นเรามาเริ่มทากันเลยครับ จากนั้นนะครับพอสีเริ่มหมาดนะครับ ให้เรากลิ้ง นะกลิ้งอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะตาม มันจะเป็นเม็ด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 ตามมาเลยนะครับนะ นี่ครับ วิธีทำสีระเบิด นะแบบฉบับผมเนี่ยครับ นี่ครับพอเริ่มหมาดนะเริ่มหมาดก็กลิ้ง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 เงี้ย นะก็คอยเก็บเอาขนมันออก นะครับ พอสีมันเริ่มแห้งหมาดๆแล้วนะครับนะเรา เอาฟองน้ำนะครับนะชุบสี แล้วก็มาแต้ม นะครับ แต้ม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 ไปนะครับ ให้ผิวสีมันขรุขระนะครับพูดง่ายๆนะ มันก็จะออกมาคล้ายๆสีระเบิด แต่ก็ยังไงก็ไม่เนียนเท่าการพ่นหรอกครับนะ ถ้าใช้กาพ่นจะ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะกับสี ระเบิดแบบบ้านๆนะครับนะ ระเบิดแบบไม่มีกานะครับนะ ไม่ต้องใช้กานะครับ ใช้แค่อุปกรณ์ทั่วๆไป นะครับ ของงานสีนะครับ นะครับเนื้อก็จะเป็น ประมาณนี้ นะ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นเทคนิคดีๆเทคนิคนึงนะครับนะสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับนะ ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ